เรียบร้อยแล้วนะครับ นมเย็นปั่น หรือนมชมพูปั่นนั่นเองนะครับผม ทำง่ายๆ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับผมกับลูกถ่ายแม่ทำนะครับ <laughs> ไปดูวิธีทำกันได้เลย ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะคะจะมาทำนมเย็นนะคะ
น้ำเย็นอะไร
นมเย็น
เย็น ปั่น
นมเย็นปั่น
ก่อนชม
ก่อนชม
ทำไง
ก่อนจำกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำนะคะบ๊ายบาย
โอ้โหเล่นเสียงซะด้วย นี่มุมนี้สวยเลยแม่นี่ นมข้น 1 ช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะ4ช้อนโต๊ะ
3
3
ประมาณ3แก้วนะครับ นี่กลัวไม่หวานจัดไปที่4ช้อนโต๊ะ
นี่ยังไงนมแดงอ่ะ
นมแดงเหรอ
ค่ะ
เขาเรียกนมแดงเหรอ เขาเรียกเฮลบูบอย
นูบอย แค่เอาไว้แข็งแข็งแข็งอ่ะ
กะเอา บอกให้บอกดี น้ำเปล่าครับ นี่เห็นไหมดูสี
อีชิตะ
อะไรอ่ะ รู้จักด้วยเหรอรู้จักด้วยชิจะด้วยเหรอ
ชิตะ
เสียบปลั๊ก อ้าว เอา เอาละเอียดละเอียดเลยนะแม่ ฉันชอบกินละเอียด ว้าว ว้าว
น้อง
เรียบร้อย
ลองชิมอ่ะลองชิมนี้ดูสิ
นะ
อร่อย
หวานยัง
หวานแล้ว
อะลาลาอะลาลา วัน
พ่อจ๋านี่เอาไว้ใครกินดีอ่ะ
เมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว
แก้ว
นี่
นี่
แก้วที่สองแก้วที่สาม ดู
พ่อนี่เอาไว้ใครกินดีอ่ะ
ให้พ่อกิน
นะ
เลยเป๊ะเลยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห
ให้ น้องลากิน
น้ำหนักช่างมาช้างกลางอีกจากหน่อยแม่ หมดเลย
น่าจะเอาอันไหนอะพ่อ
น้องลาเอาไหนดีล่ะ
เอาอันนี้
เหรอ
แล้วก็จะสามแก้วพอดี
เอาเทนมจากหน่อย เทไปเลยเท
พ่อ
โอ้โหสวย
น้ำตกน้ำตก
หนูอยากเอาแก้วนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
พ่อหยิบให้หนูหน่อยค่ะ
ดูน้ำตก
พ่อจ๋า
อ้าว อันนี้ไม่ตก นี่ตกหมดละ นม <laughs> นมตกหมดละ
หนูอยากเอาแก้วนี้พ่อหยิบให้หนูหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใช้ก่อนนะเอามือออก อ้าวเอาเลย ของใครเป็นของใครเลอะไปหมด อ้าวก็เป็นอันเสร็จนะครับผม นมเย็นปั่น ทำง่ายๆเลอะง่ายๆอร่อยด้วย กับ ลูกถ่ายแม่ทำนะครับผมนี่เป็นแนวทางเฉยๆว่าใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้แค่นี้เอง
มีผลไม้ลงมา
โอเคนางลายอยากกินหรือยัง
อยาก
หันมานี้ก่อนอยากกินหรือยัง
กินนะคะ
นางลายจะเอาแก้วไหน
เอาแก้วนี้ค่ะ
เอายกไปเลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
ชมนะชิมนี้โอ้โหชิมแล้วบอกทุกคนด้วยเป็นไง
หกนะ
อร่อย
ยกยังยกยัง อร่อยไหม
ใส่ปลาอีกที่แล้ว
อร่อย
ใส่ไปอีกทีนึงเร็ว
ก็
มันคืออะไรอร่อยไปแล้วอีกสักทีนึง
อร่อย
อร่อยไหมนะ
อร่อยค่ะ
ใครทำอ่ะ
ย่าเองค่ะ
ยกมือให้ยายยังอ่ะ โอ้โห
ไปนั่งกินที่โต๊ะ
นั่งกินที่โต๊ะดีกว่าเร็ว
อย่าให้หกนะ
โอ้โห